สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับคาบเรียนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของคำสมาสนั่นเองค่ะ นักเรียนหลายคนเมื่อได้ยินคำสมาสอาจจะคิดว่าเป็นคำที่ยากมากเลยถูกต้องไหมคะ จริงๆแล้วไม่ได้ยากแบบที่คิดนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยนักเรียนจะต้องมีพื้นฐานในเรื่องของคำบาลีสันสกฤตมาบ้างนะคะ จะทำให้นักเรียนเข้าใจบทเรียนได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะแต่ไม่ต้องกังวล เพราะอะไรเราเรียนเรื่องคำบาลีสันสกฤตไปแล้วถูกต้องไหมคะ หวังว่านักเรียนทุกคนยัง จะจำกันได้นะคะ มั่นใจว่าทุกคนจำได้แน่นอนนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันในเรื่องของคำสมาสเลยดีกว่าค่ะ คำสมาสคือคำอะไรนะคะ สงสัยไหมคะคำสมาสคือคำที่ นำคำบาลีสันสกฤตนะคะมารวมกันแล้วเกิดเป็นคำใหม่นะคะ แต่ก็จะเป็นคำใหม่ที่ยังให้เขาความหมายเดิมอยู่นะคะ ทั้งนี้ทำไมจึงต้องมีคำสมาสนะคะ เนื่องจากว่า คำสมาสนะคะ เป็นการเพิ่มจำนวนของคำนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าคำที่เป็นคำไทยแท้มีจำนวนไม่ได้เยอะมาก ดังนั้นก็เลยต้องมีการนำคำนะคะที่เป็นลักษณะของคำบาลีสันสกฤต มารวมกันเพื่อให้ได้เป็นคำใหม่ๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เราจึงควรจะต้องเรียนรู้อย่างน้อยก็ทราบเป็นพื้นฐานนะคะว่า คำนี้ มีวิธีการอ่านอย่างไรนะคะ เนื่องจากว่าคำสมาสจะมีลักษณะการอ่านที่เป็นรูปแบบเฉพาะอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูที่ความหมายของคำสมาสอีกครั้งหนึ่งกันดีกว่านะคะคำสมาสก็คือคำที่เกิดจากการนำคำนี่แหละค่ะคำอะไรคำบาลีกับคำสันสกฤตค่ะ ตั้งแต่2คำขึ้นไปนำมารวมกันค่ะ แล้วก็ได้ความหมายใหม่คำใหม่เกิดขึ้นนะคะ แต่ก็ยังมีเค้าโครงความหมายเดิมอยู่บ้างนะคะ ทั้งนี้เนี่ยคำบาลีสันสกฤตที่เป็น2คำขึ้นไปที่คุณครูพูดนะคะ มีได้3ลักษณะนะคะ ก็คือลักษณะที่1คือการเอาคำบาลีบวกกับคำบาลี เอาคำลักษณะที่2คือเอาคำสันสกฤตบวกกับคำสันสกฤตนะคะ และลักษณะคำที่3ประเภทที่3ก็คือเอาคำสันสกฤตบวกกับคำบาลีนั่นเองนะคะ ก็จะได้เป็น คำสมาสนะคะ ดังนั้นเรามารู้จักลักษณะของคำสมาสกันดีกว่านะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง พร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ ลักษณะคำสมาสนะคะคำสมาสเกิดจากการนำคำบาลีกับสันสกฤตมารวมกันค่ะ รวมกันได้เฉพาะบาลีกับสันสกฤตเท่านั้นนะคะ เราไม่สามารถเอาคำไทยมาผสมกับบาลี หรือว่าเอาคำไทยผสมกับสันสกฤตแบบนี้ไม่ได้นะคะ แบบที่1ค่ะ เหมือนที่คุณครูพูดไปเลยก็คือบาลีบวกกับบาลีนะคะ เช่นอัคคีบวกภัยก็จะได้เป็นคำว่าอะไรคะ อัคคีภัยนั่นเองนะคะ ทั้งนี้เนี่ย คำว่าอัคคีภัยนักเรียนสังเกตนะคะถ้า พอจะจำกันได้บ้างในเรื่องของคำบาลีนะคะก็คือเช่นคำว่าอัคคีนะคะก็จะเป็นลักษณะของตัวสะกดตามถูกต้องไหมคะคอควายแล้วก็ตามด้วยคอควายคำว่าสัจจะอัคคีนะคะเหล่านี้ก็จะเป็นลักษณะของคำบาลีอยู่แล้วนะคะสังเกตได้ค่อนข้างจะง่ายนะคะต่อไปคำสันสกฤตบวกกับคำสันสกฤตนะคะเช่นคำว่าปฐมศึกษานะคะ สังเกตว่าหลายๆคนชอบอ่านด้วยคำนี้ว่าอะไรคะประถมศึกษานะคะแต่ถ้าเราศึกษารากคำศัพท์ของคำคำนี้จริงๆแล้วเนี่ยประถมเป็นคำสันสกฤตและศึกษาก็เป็นคำสันสกฤตนะคะ ยังจำกันได้ในส่วนของคำสันสกฤตถูกต้องไหมคะที่เป็นลักษณะของศอศาลาสอฤษีนะคะ ซึ่งเมื่อคำสันสกฤตบวกกับคำสันสกฤตนะคะก็จะได้เป็นคำสมาสนะคะทั้งนี้เนี่ยเวลาเราอ่านนะคะ เราจะไม่ได้อ่านว่าประถมศึกษาเราจะอ่านในลักษณะของการเชื่อมคำในเมื่อเรารวมกันแล้วเราก็ควรจะต้องอ่านเชื่อมกันเพื่อให้เป็นยังไงคะให้รู้สึกว่ามันคือคำคำเดียวกันละดังนั้นประถมกับศึกษาจึงเชื่อมด้วยเสียงอะนั่นเองนะคะเพื่อให้รู้สึกว่าเป็นคำเดียวกันเหมือนที่คุณครูพูดไปในข้างต้นนะคะ จึงอ่านได้ว่าอะไรคะประถมศึกษานั่นเองนะคะ ต่อไปก็คือคำบาลีบวกคำสันสกฤตนะคะคำบาลีบวกคำสันสกฤตเช่นเอกบวกกับราชนะคะก็จะได้คำว่าอะไรคะเอกราชนั่นเองนะคะเราก็จะไม่ได้อ่านว่าเอกราชละเราจะใช้เสียงอะในการเชื่อมคำแรกคือคำว่าเอกและเชื่อมคำที่สองคือคำว่าราชนะคะก็จะได้เป็นคำว่าเอกราชนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาพูดในลักษณะของการแปลความหมายกันบ้างดีกว่านะคะหลังจากที่เราเรียนรู้แล้วว่าคำสมาสเกิดจากการรวมคำได้3แบบนะคะก็มาดูที่การแปลความหมายกันนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วคำสมาสมักจะแปลความหมายจากด้านหลังมาด้านหน้าค่ะคล้ายๆกับภาษาอังกฤษเลยนะคะทำไมจึงเป็นเช่นนั้นนะคะเนื่องจากว่าคำหลักของคำสมาสนะคะนักเรียนมักจะอยู่ด้านหลังค่ะ ส่วนคำหน้าเนี่ย มักจะเป็นคำขยายเช่นอะไรเช่นคำสมาสคำหลักคือคำว่าภัยนะคะครูก็จะเติมคำขยายด้านหน้า สมมุติเติมคำว่าอัคคีอัคคีเป็นคำขยายบวกกับคำสมาสนะคะคือคำหลักนะคะคือคำว่าภัยนะคะอัคคีบวกภัยก็จะได้อัคคีภัยอุทกภัย วาตภัยเวลาเราแปลก็จะแปลอะไรคะภัยที่เกิดจากไฟไหม้ภัยที่เกิดจากน้ำท่วมนะคะภัยที่เกิดจาก พายุนะคะดังนั้นก็คือแปลจากด้านหลังมาด้านหน้านั่นเองนะคะส่วนคำด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะของคำขยายนะคะ เรามาดูตัวอย่างค่ะมหาราชราชก็คือแปลว่าอะไรคะพระราชาหรือว่าพระเจ้าแผ่นดินนะคะพระราชาผู้ยิ่งใหญ่นะคะแปลจากหลังมาหน้านะคะนิติบุคคล นะคะนักเรียนก็สังเกตคำเหล่านี้ที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นะคะก็จะเป็นคำที่แปลมาจากด้านหลังมาด้านหน้าหมดเลยนะคะ สัตว์นะคะสัตว์บวกแพทย์ก็เช่นเดียวกันแต่ทำไมเราจึงอ่านว่าสัตวแพทย์นะคะ คือคำนี้นะคะโดยปกติแล้วการนำคำ บาลีสันสกฤตมารวมกันแล้วกลายเป็นคำสมาสนะคะกรณีที่คำแรกนะคะมีตัวการันนะคะ คำแรกมีตัวการันนะคะเราจะต้องตัดทันตคาตออกนะคะแล้วให้เหลือแค่พยัญชนะไว้ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าสัตว์นะคะ คำว่าสัตว์เป็นมีวอแหวนการันถูกต้องไหมคะเราจะต้องตัดทันตคาต ออกนะคะก็จะเหลือสอเสือไม้หันอากาศต่อเต่าและวอแหวนเท่านั้นนะคะแล้วเชื่อมกับคำว่าแพทย์นะคะเมื่อเชื่อมกันแล้วแน่นอนค่ะใส่เสียงอะในการเชื่อมคำค่ะจึงอ่านได้ว่าอะไรคะสัตวแพทย์นั่นเองนะคะเดี๋ยวครูจะอธิบายในเรื่องของการตัดไม้ทันตคาตอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะกลายเป็นอะไรคะแปลจากหลังมาหน้าเช่นเดิมค่ะก็คือแพทย์ที่ดูแลรักษาสัตว์นั่นเองนะคะนี่ก็คือตัวอย่างของการแปลความหมายคำสมาสนะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคำจะแปลจากหลังมาหน้าเสมอไปนะคะ เราเรียนรู้ลักษณะของคำสมาสไปเรียบร้อยแล้วต่อไปเรามาดูในเรื่องของการอ่านออกเสียงคำสมาสกันบ้างดีกว่าพร้อมแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ การอ่านออกเสียงคำสมาสนะคะโดยหลักๆแล้วเดี๋ยววันนี้คุณครูจะพูดใน3ประเด็นหลักเลยนะคะประเด็นที่1ก็คือโดยส่วนใหญ่แล้วเราจะต้องอ่านออกเสียงพยางค์นะคะเชื่อมระหว่างคำค่ะอย่างไรนักเรียนอาจจะฟังแล้วงงพยางค์เชื่อมระหว่างคำเป็นอย่างไรก็เหมือนคำว่าสัตวแพทย์ที่คุณครูยกตัวอย่างไปนั่นเลยค่ะเรานำคำซ้ายบวกกับคำขวา เมื่อนำมาบวกกันแล้ว เราอยากจะให้คำคำนั้นเหมือนคำคำเดียวกันถูกต้องไหมคะเราจึงต้องมีคำเชื่อมค่ะคำเชื่อมอาจจะเป็นในลักษณะของ เสียงสระนะคะจะเป็นเสียงสระอุสระอิสระอะนะคะตามแต่เลยนะคะดังนั้นก็จะมักจะมีคำเชื่อมระหว่างคำซ้ายและคำขวาอยู่แล้วนะคะเพื่อให้รู้สึกว่าคำคำนั้นเป็นคำคำเดียวกันเช่นคำว่าธุรกิจนะคะเชื่อมด้วยเสียงอะนะคะวาทศิลป์ก็เชื่อมด้วยเสียงอะ อุณหภูมิอุณหภูมินะคะก็เชื่อมด้วยเสียงอะนะคะวีรชนอันนี้ก็เชื่อมด้วยเสียงอะภูมิศาสตร์คำนี้เชื่อมด้วยเสียงอินะคะ เชื่อมด้วยเสียงอิก็ได้เช่นเดียวกันนะคะไม่จำเป็นต้องเชื่อมด้วยเสียงอะเสมอไปนะคะอันนี้ก็เป็นภูมิศาสตร์นะคะ แต่ก็จะมียกเว้นบางคำที่ไม่จำเป็นจะต้องอ่านออกเสียงเชื่อมระหว่างคำนะคะเช่นชื่อจังหวัดอะไรคะเพชรบุรีนั่นเองนะคะก็อ่านปกติได้เลยนะคะก็ไม่ต้อง มีการเชื่อมระหว่างคำนะคะว่า ออกเสียงอะหรืออะไรแบบนี้ไม่จำเป็นนะคะก็จะเป็นข้อยกเว้นแต่ก็มีไม่ได้เยอะมากนะคะคำเหล่านี้นะคะนี่ก็จะเป็นแบบแรกคือโดยปกติแล้วเมื่อเราเอาคำบาลีสันสกฤตมารวมกันเรามักจะต้องอ่านออกเสียง เชื่อมระหว่างคำด้วยนะคะ แบบที่2ค่ะการอ่านออกเสียงคำสมาสแบบที่2คือนักเรียนจะต้องตัดวิสัญชนีออกค่ะและอ่านออกเสียงอะระหว่างคำค่ะ แบบไหนอาจจะงงอยู่เช่น คำว่าอิสระค่ะอิสระบวกกับคำว่าภาพนะคะ เมื่อไรนำมารวมกันนะคะนำคำสองคำนี้มารวมกันนักเรียนจะต้องตัดรูปสระอะออกก่อนนะคะจึงจะนำมารวมเป็นคำสมาสกันได้นะคะ เราจะไม่นำสระอะ มารวมกับคำว่าภาพนะคะแบบนี้ไม่ได้นะคะต้องตัดทิ้งนะคะก็จะได้เป็นคำว่าอิสรภาพนะคะเช่นเดียวกับหลายๆคำเลยค่ะศิลปกรรมตัดอะออกนะคะพละศึกษาตัดอะออกนะคะดังนี้ มันจะมีข้อดีตรงนี้ค่ะนักเรียนก็คือว่า จะช่วยในเรื่องของการเขียนสะกดคำของนักเรียนได้เยอะเหมือนกันเพราะบางคนปัจจุบันอาจจะยังสับสนอยู่เลยว่าเอ๊ะสมมุติว่าคำว่าพละศึกษาค่ะบางคนก็คุ้นชินกับคำว่าก็พละมีสระอะถูกต้องไหมคะ พอไปเขียนคำว่าพละศึกษานักเรียนก็เลยมักจะเขียนใส่รูปสระอะไปด้วยนะคะแบบนี้ก็จะผิดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความรู้ในเรื่องของคำสมาสแล้วเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการสะกดคำหรือว่าเขียนคำได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะก็สามารถนำความรู้ตรงนี้ไปใช้ได้เหมือนกันเหมือนกาลเทศะนะคะ ก็ตัดอะออกเหมือนกันนะคะธุรกิจก็เช่นเดียวกันนะคะวาทศิลป์เห็นไหมคะสังเกตว่าเวลาเรานำมาสมาสกันแล้วก็ตัดรูปอะออกหมดเลยนะคะตัดวิสัญชนีออกหมดเลยแต่เราก็ยังคงต้องออกเสียงอะระหว่างพยางค์เหมือนเดิมนะคะ ลักษณะการอ่านออกเสียงแบบที่3นะคะก็คือต้องตัดไม้ทัณฑฆาตออกก่อนค่ะแล้วอ่านออกเสียงเชื่อมระหว่างพยางค์ได้เช่นเดิมค่ะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะคล้ายๆกับ ข้อที่2เมื่อสักครู่เลยนะคะแต่นักเรียนจะต้องตัดไม้ทัณฑฆาตออกก่อนถ้าเกิดว่าคำหน้านะคะมีไม้ทัณฑฆาตอยู่นะคะต้องตัดไม้ทัณฑฆาตนั้นทิ้งก่อนนะคะยกตัวอย่างเช่นสัตว์ที่คุณครูยกไปอันนี้คุณครูขอไม่พูดถึงแล้วนะคะมาดูคำที่2กันดีกว่าค่ะคือคำว่าพิพิธภัณฑ์นะคะพิพิธภัณฑ์นะคะเป็นทนามณโฑ นะคะแล้วก็มีทัณฑฆาตอยู่ด้านบนนะคะดังนั้นนักเรียนจะต้องตัดทัณฑฆาตออกนะคะแล้วเชื่อมด้วยคำว่าสถานได้เลยนะคะก็จะอ่านเป็นเสียงอะเชื่อมนะคะก็จะอ่านออกเสียงอะเชื่อมได้ว่าอะไรพิพิธภัณฑสถานเห็นไหมคะออกเสียงอะระหว่างทนามณโฑและสอเสือนั่นเองนะคะ คำต่อไปค่ะครุศาสตร์บัณฑิตหลายคนมักจะคุ้นชินกับคำว่าครุศาสตร์ต่อเต่าเราเรือกรันเวลาหนูเอาไปสมาสกับคำว่าบัณฑิตแล้วเนี่ยหนูต้องตัด ตัวที่เป็นทันตคาตทิ้งนะคะเราก็จะอ่านว่าครุศาสตร์บัณฑิตได้นะคะ สังเกตว่าครุศาสตร์บัณฑิตเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งคำที่ไม่ออกเสียงเชื่อมนะคะครูบอกแล้วว่าไม่ใช่ว่าทุกคำที่จะออกเสียงเชื่อมเสมอไปนะคะ ต่อไปค่ะ เจดีย์บวกกับสถานนะคะ ก็ตัดการันออก ตัดตัวที่เป็นทันตคาตออกเช่นเดิมนะคะหรือว่าแพทย์บวกสมาคมก็ตัดตัวทันตคาตออกเช่นเดียวกันนะคะนี่ก็จะเป็นลักษณะของการ อ่านนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวนักเรียนก็สามารถนำไป ประยุกต์ใช้กับการทำแบบฝึกหัดของนักเรียนได้เลยนะคะเดี๋ยวนักเรียนก็จะเจอในลักษณะของ สมาสคำจากคำที่อาจารย์กำหนดมาให้แล้วนะคะเดี๋ยวไปลองทำกันดูนะคะ คราวนี้เนี่ย คุณครูมีเทคนิควิธีการเล็กน้อยนะคะมาบอกเล่าให้นักเรียนทราบนะคะก็คือโดยปกติแล้วอะค่ะคำสมาสเนี่ยเหมือนที่ครูบอกว่าเรามักจะแปลจากหลังมาหน้าเนื่องจากว่าคำหลังเนี่ยมักจะเป็นคำหลักของคำสมาสเลยนะคะซึ่งคำหลักเหล่านี้ค่ะ มีคำที่เราจะพบเห็นกันบ่อยๆนะคะครูก็เลยนำคำที่พบเห็นมาบ่อยๆเนี่ย มาใส่ไว้ให้นักเรียนนะคะก็จะง่ายในการเข้าใจและจดจำได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะแต่ยังมีอื่นๆอีกนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะที่พบเห็นได้บ่อยหน่อยนะคะอาจจะมีคำว่าบัตร คำว่าวุฒินะคะ ที่ก็ใช้กันเยอะเหมือนกันนะคะเรามาดูนะคะที่ครูยกมาก็จะเช่น คำขยายบวกกับคำหลักนะคะก็คือคำว่าศึกษาศาสตร์บวกกับคำว่ากรรมบวกกับคำว่าภาพภัยศิลป์วิทยาบวกกับคำว่ากรหรือว่าบวกกับคำว่าบุรีนะคะส่วนมากแล้วเนี่ยคำเหล่านี้ก็จะ มักจะเป็นคำสมาสนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ลงท้ายด้วยคำว่ากรรมค่ะ วีระสมาสกับคำว่ากรรมนะคะกิจกรรมเห็นไหมคะวีรกรรมกิจกรรมนะคะหรือภัยนะคะสังเกตนะคะ ว่า คำหลักอะค่ะ จะสามารถไปบวกกับคำขยายได้หลากหลายมากนะคะดังนั้นเนี่ยถ้านักเรียนไม่มั่นใจว่าคำนี้เป็นคำสมาสหรือเปล่านักเรียนอาจจะลองสังเกตในลักษณะของการดูว่าคำหลักที่อยู่ด้านหลังอะค่ะสามารถไปสมาสกับคำด้านหน้าได้หลากหลายหรือเปล่าถ้าสามารถสมาสได้หลากหลายก็อาจจะพิจารณาได้แล้วว่าอาจจะเข้าเกณฑ์ของการเป็นคำสมาสเช่นคำว่าศึกษาอย่างเงี้ยค่ะ ประถมศึกษา สังคมศึกษา อะไรคะ พละศึกษานะคะ คำว่าภาพก็เช่นเดียวกัน อิสรภาพ มิตรภาพนะคะ คำว่าอะไรอีกคะ ศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะ รัฐศาสตร์ เกษตรศาสตร์ เกษตรกรนะคะ เห็นไหมคะ คำที่ลงท้ายด้วยกรนะคะ ก็จะยังมีอีกหลากหลาย อันนี้จะเป็นแค่ตัวอย่างคำที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้านักเรียนเจอคำที่มักจะลงท้ายด้วยคำเหล่านี้ค่ะ ก็ ส่วนมากแล้วเนี่ย ก็มักจะเป็นคำสมาสนะคะ ประมาณนี้ในเรื่องของคำสมาสก็ นักเรียนน่าจะได้ความรู้ความเข้าใจไปประมาณหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวในระดับมัธยมนักเรียนก็จะได้เรียนในลักษณะของการ สมาสที่ละเอียดขึ้นแล้วก็ยากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นของการรู้จักเรื่องของคำสมาสนะคะ ดังนั้นเรามาลองทำกิจกรรมกันดีกว่านะคะ กิจกรรมที่1ของครูชื่อว่าตามล่าหาคำสมาสนะคะ ก็จะเป็นให้นักเรียนช่วยกันหานี่แหละค่ะว่าคำที่คุณครูกำหนดมาให้เนี่ยนักเรียนคิดว่าคำใดเป็นคำสมาสบ้างนะคะ เรามาดูคำกันดีกว่านะคะคำที่คุณครูมีให้นักเรียนนะคะ ก็มีอยู่ประมาณกี่คำเอ่ย ประมาณ 21 คำถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเดี๋ยวนักเรียนช่วยคุณครูหาหน่อยนะคะ เดี๋ยวคุณครูใบ้ให้ว่ามีทั้งหมด 10 คำค่ะที่เป็นคำสมาสนะคะ เดี๋ยวให้เวลานักเรียนในการลองคิดวิเคราะห์นะคะ เดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละบรรทัดละกันนะคะ นักเรียนก็จะได้ช่วยครูหาคำตอบด้วยนะคะ เริ่มจากบรรทัดที่1มีคำว่าตุ๊กตา วีรกรรม และก็วาตภัยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองหาดูนะคะว่าบรรทัดนี้มีคำสมาสหรือไม่นะคะ เฉลยนะคะ บรรทัดนี้มีคำสมาสค่ะ และมีถึง2คำด้วยค่ะ คำที่1นะคะ เห็นไหมคะ ลงท้ายด้วยคำว่ากรรมค่ะ วีรกรรมนะคะ ลงท้ายด้วยคำว่าภัย โอ้ คำนี้ชัดมากเลย วาตภัยค่ะ เดี๋ยวบรรทัดอื่นๆนักเรียนก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวครูก็ขอเฉลยไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ อุบัตินะคะ อุบัติเหตุนะคะ อุบัติเหตุคำนี้เนี่ยเป็นการ ออกเสียงเชื่อมนะคะ ที่เป็นเสียงเชื่อมเสียงสระอินะคะ ในการเชื่อมระหว่าง คำหน้าและคำหลังนะคะ อุบัติเหตุ ยุทธภูมินะคะ ลงท้ายด้วยภูมิก็ เยอะเหมือนกันนะคะ ก็ภูมิก็ถือเป็นคำสมาสหลักเลยนะคะเป็นคำหลักที่มักจะมีหลายๆคำที่เป็นคำขยายมาบวกกับคำว่าภูมินะคะก็มีใช้อยู่แพร่หลายเหมือนกันนะคะคำว่าภูมิ กายกรรมเห็นไหมคะกายกรรมวีรกรรมเห็นไหมลงท้ายด้วยกรรมเหมือนกันนะคะเกียรติบัตรวุฒิบัตรนะคะเกียรติบัตรวุฒิบัตรนะคะได้เหมือนกันเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าลงท้ายด้วยบัตรก็มีหลากหลายเหมือนกันประกาศนียบัตรอย่างนี้นะคะ สังฆทานวิทยาทานเห็นไหมคะไม่ใช่ว่าลงท้ายด้วยทานแล้วใช้ได้แค่คำว่าทานเนี่ยใช้ได้แค่คำนี้คำเดียวนะคะสามารถนำคำบาลีสันสกฤตอื่นๆมาบวกกับคำว่าทานได้นะคะดังนั้นทานเนี่ยก็ถือว่าเป็นคำหลักเหมือนกันนะคะคุณวุฒิเห็นไหมคะ เพชรบุรีนะคะสุขศึกษา สุขศึกษา พละศึกษาเห็นไหมคะว่าศึกษาก็มีเป็นคำหลักได้เหมือนกันนะคะแล้วก็บวกกับคำหน้าที่เป็นคำขยายนะคะก็มีได้หลากหลายเลยนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่าง10คำนะคะที่เราช่วยกันหาเนาะถือว่านักเรียนก็ช่วยครูหานะคะ เสร็จแล้วเราจะไปกิจกรรมที่2กันแอบบอกใบ้ว่าคำเหล่านี้มีอยู่ในหนังสือด้วยนะคะนักเรียนก็อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ กิจกรรมที่2ของเราชื่อว่าร่วมด้วยช่วยกันสร้างค่ะเอ๊ะสร้างอะไรเอ่ยเดาได้ไม่ยากใช่ไหมคะสร้างคำสมาสนั่นเองค่ะสร้างคำสมาสจากคำที่ครูกำหนดให้ค่ะมีอยู่ทั้งหมด6ข้อนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูที่ข้อที่1ค่ะข้อที่1เป็นการสร้างนะคะคำสมาสนะคะจากคำสองคำที่ครูกำหนดให้คือคำว่าสัมพันธ์กับคำว่าไมตรีนะคะ สัมพันธ์กับไมตรีนักเรียนสังเกตคำว่าสัมพันธ์ค่ะครูบอกแล้วว่าถ้าเกิดคำแรกนะคะมีทันตคาตอยู่เราต้องตัดทันตคาตทิ้งก่อนแล้วเราถึงจะเชื่อมคำได้นะคะเมื่อตัดทันตคาตทิ้งแล้วนะคะเราก็นำคำสองคำนี้มาต่อกันได้เลยนะคะจึงได้คำว่าสัมพันธไมตรีค่ะตัดทันตคาตทิ้งแล้วก็ออกเสียงอะเชื่อมระหว่างคำว่าทะกับคำว่าไมที่เป็นทอทงกับคำว่า ไมได้เลยนะคะก็จะเป็นเสียงอะนะคะในการเชื่อมนะคะเห็นไหมคะไม่ยากเลยนะคะต่อไปคำสมาสสร้างคำสมาสคำที่2คือธรรมราชานะคะธรรมราชาคำนี้ เจออะไรคะบอกแล้วว่าถ้าเป็นคำ ที่เป็นประวิสัญชนีหรือรูปสระอะเนี่ยก็ให้ตัดอะทิ้งนะคะเราจึงจะเชื่อมคำได้นะคะดังนั้นข้อนี้ตัดอะทิ้งก็จะได้เป็นคำว่าธรรมราชานั่นเองนะคะก็มีเสียงอะเชื่อมระหว่างธรรมกับคำว่าราชานะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ต่อไปค่ะคำที่3มาเลยคำที่3คือคำว่า ภูมิประเทศภูมิประเทศไม่ได้เข้าข่ายต้องตัดทันตคาตหรืออะออกถูกต้องไหมคะแต่เป็นลักษณะของการออกเสียงเชื่อมคำนั่นเองนะคะออกเสียงเชื่อมที่เป็นเชื่อมแบบสระอินะคะก็จะเป็นภูมิประเทศนะคะข้อนี้อ่านว่าภูมิประเทศนะคะอย่าอ่านผิดนะต่อไปคำว่ายุทธบวกคำว่าหัตถีค่ะคล้ายๆกับข้อแรกที่ครูให้ดูเลยคือมีอะไรคะมีทันตคาตอยู่ค่ะแน่นอนนักเรียนต้องฆ่าทันตคาตทิ้งก่อนนะคะแล้วเราจึงจะเชื่อมคำได้นะคะดังนั้นข้อนี้ก็เลยเชื่อมได้เป็นคำว่ายุทธหัตถีค่ะออกเสียงอะเชื่อมระหว่างทอทงกับหอหีบนั่นเองนะคะไปค่ะสองคำสุดท้ายค่ะ คำที่5คือคำว่ามรณภาพเข้าข่ายสังเกตดีๆเจออะไรต้องตัดทิ้งคะเจอรูปสระอะค่ะของคำหน้านะคะ เจอสระอะถ้านักเรียนเจอสระอะของคำหลังเหมือนคำว่ากาละเทศะแบบนี้ไม่ตัดคำสระอะของคำว่าสะทิ้งนะคะคำหลังไม่เกี่ยวนะเราจะตัดเสียงตัดรูปสระอะของ รูปสระอะ สุดท้ายอะค่ะที่เป็นรูปสุดท้ายของคำแรกทิ้งเท่านั้นนะคะอย่างอื่นไม่เกี่ยวนะคะดังนั้นได้แล้วก็จะเป็นคำว่าอะไรคะมระ นอนเองกับพอสำเภาก็จะอ่านออกเสียงเชื่อมเป็นเสียงอะเหมือนเดิมนะคะก็จะเป็นมรณภาพนั่นเองนะคะและจบที่คำสุดท้ายของวันนี้ค่ะคือคำว่าทศนิยมค่ะคำนี้ออกเสียงอะเชื่อมระหว่างสะกับนิถูกต้องไหมคะและก็ไม่ต้องตัดอะไรทิ้งด้วยก็สามารถเขียนเชื่อมกันได้เลยนะคะก็อ่านว่าทศนิยมนี่เองค่ะ จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับเรื่องของคำสมาสนะคะโดยรวมก็จะเป็นลักษณะของพื้นฐานในเรื่องของคำสมาสที่อยากให้นักเรียนได้รู้จักนะคะแล้วก็อ่านออกเสียงได้ถูกต้องเขียนได้ถูกต้องนะคะแล้วก็ พอจะทราบที่มาของแต่ละคำนะคะก็อยากให้นักเรียนนำไปใช้ประโยชน์แล้วก็ อย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนนะคะและทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะแล้วพบกับบทเรียนต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ